สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรานะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์การโดนโกงนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงจากเราเลยค่ะทุกคน ก็ขอเตือนเพื่อนๆก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวของเรา เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งดดราม่านะคะ เงินทุกบาทสตางค์ที่เรานำไปกดบัตรในวันนี้นะคะ เป็นเงินจากที่เราเก็บตังค์จากการทำงานของเราแล้วก็เก็บหอมรอมริบของเรานะคะ ก็เราได้ปรึกษาทางผู้ปกครองเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ดราม่านะคะทุกคน ก็คือเรื่องนะคะมันเริ่มมาจากที่เราเนี่ยอยากไปคอนแบล็คพิงค์ค่ะทุกคน เราอยากไปคอนแบล็คพิงค์ในวันที่อีก2 อาทิตย์เขาจะกดบัตรแล้ว ใช่ทุกคนเขาจะกดบัตรแล้วแล้วเราเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยสาวๆจะมาจัดคอนที่ไทยค่ะ ซึ่งแบบ ส่วนตัวแล้วเราอ่ะไม่ได้ติดตามสาวๆขนาดนั้นนะเราก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวเขาจะมาจัดคอนแล้วแต่ว่าเราอ่ะชอบสาวๆนะชอบทั้ง4คนเลยและเราก็ฟังเพลงอยู่แล้วค่ะ ฟังเพลงเขาอยู่แล้วทีเนี้ยเราก็มีความคิดว่า สักครั้งในชีวิตนะเราอยากที่จะไปคอนแบล็คพิงค์อยากที่จะไปเต้นในคอนแบล็คพิงค์สักครั้งหนึ่งเราก็แบบ เราอยากไปเราก็เลย ไปศึกษาวิธีการกดบัตรในรอบนี้ของสาวๆนะคะก็คือรู้ว่ามันมีการกด3รอบก็คือรอบ Early Bird รอบ Member แล้วก็รอบธรรมดาทีเนี้ย จากที่เรามองแล้วเนี่ยจากฐานแฟนคลับในประเทศไทยของสาวๆเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเนี่ยมีฐานแฟนคลับที่เยอะมากเราก็เลยกลัวว่าเฮ้ยเราอ่ะจะไม่ได้บัตรนะเราก็เลยแบบ เริ่มจากการที่ไปหาร้านที่เขารับกดบัตรก่อน จากที่แบบเฮ้ยร้านนี้มีบัตร Early Bird ไหมอ่ะทีนี้เราก็หาไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไปเจอกับร้านนี้ นั่นแหละ <laughs> เราก็เห็นการอัปเดตข้อมูลข้อตกลงต่างๆของร้านนะเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันตรงกับเรานะเราชอบแล้วเราก็เห็นแบบ มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบทักไปแล้วนะคะ ขอสอบถามเพิ่มเติมได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูเหมือนแบบเอ้ยมีการตอบมีอะไรเราก็คิดว่าเราก็เลยลองไปดูว่าเอ้ยร้านนี้เพิ่งเปิดนะแต่ว่าเราอะเห็น ข้อตกลงอะเห็นความเคลื่อนไหวแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะลองให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่ง เราก็เลยทักไป ปรากฏก็คือทักไปทักมาคุยกันก็ คือเขามีบัตร เป็นรอบ Early Bird กดให้เรา เราก็เลย โอนมัดจำรอบแรกที่เป็นค่ากดให้เขาไปค่ะทุกคน ทีนี้คำถามที่ว่าเรารู้ได้ไงว่าเราโดนโกงนะคะทุกคน ก็คือรอบแรกเนี่ยเราอะ ทักไปหาคนที่เขามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าแบบขอสอบถามก่อนได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอะก็กลัวว่าเราอะจะโดนโกงไหมเราก็ทักไปหาเขานะว่าแบบเฮ้ยคุณได้ข้อมูลมาประมาณไหนหรอมันโอเคไหมแต่ว่าเขาไม่ตอบค่ะทุกคน เราก็เลยแบบ โอเคไม่เป็นไรเราก็ลองแบบลองเสี่ยงดูสักครั้งรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เราก็ เริ่มรู้สึกว่าเริ่มแรกเนี่ยเขาเนี่ยตอบแชทเราตลอด เขาแบบไม่หายเลยนะทุกคนเราแบบเราทักหาเขาเขาตอบเราตลอดไม่ว่าจะแบบถามว่าเนี่ย ถึงไหนแล้วคะแบบว่าดูแลเรื่องนู้นมีนู่นนี่นั่นอะไรให้เรานู่นนี่ไหมเขาก็ตอบเราตลอดทีนี้มันมาประมาณแบบว่า ช่วง2วันก่อนที่เขาเนี่ยจะเป็นวันกดเราก็รู้สึกว่าเขาอะเริ่มมาหายหายละมาหายหายแล้วนะแต่เราก็แบบ คงไม่แบบเขาคงติดงานแหละมันคงไม่มีใครที่จะมานั่งว่างตอบเราถูกไหมแล้วก็แบบไม่เป็นไร ทีนี้ พอมันเริ่มมาวันสุดท้ายเนี่ย เราอะก็โอนไปให้เขาหมดแล้ว โอนไปทั้งหมดเลยที่เป็นรอบที่เป็นบัตรที่เราต้องการกับค่ากด เขาหายไปเลยค่ะทุกคน เขาหายไปวัน ที่กด พอเราโอนตังครั้งสุดท้ายปุ๊บวันที่กดเนี่ยเราทักไปหาเขาแล้วนะเขาไม่ตอบเราเลยตั้งแต่เช้า เราก็คำแม่งแหละว่าเฮ้ย โดนมาวะแต่ว่าเรา คิดว่าแบบ เอ้ยเขาอาจจะกำลังเดินทางไปกดหน้าเคาน์เตอร์หรือเปล่าเอ๊ะแต่ว่ามันมีแต่ออนไลน์นี่หว่าเราก็เริ่มคำแม่งแหละทีนี้ ไอคนที่เราถามไปว่า เฮ้ยคุณ แบบได้ข้อมูลประมาณไหนมันน่าเชื่อถือไหมเขาเพิ่งมาตอบเราทุกคนว่าแบบ คนเนี้ยเขาอะไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะแล้วก็แบบ ฉันจะโดนโกงแล้วทุกคนคือตอนนั้นฉันก็แบบสิ่งที่มัน รู้สึกกลัวที่สุดตอนนั้นอะคือความกลัวว่าเอ๊ะฉันจะโดนโกงไหมเอ๊ะหรือว่าฉันจะไม่โดนโกง <laughs> ตอนนั้นรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะตอนนั้นเราก็ เริ่มแคปหลักฐานมากขึ้นจริงๆโดยพื้นฐานส่วนตัวเราเป็นคนที่พอจะซื้อของหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยเราจะแคปไว้หมดแล้วนะแบบร้านนี้แบบว่าข้อตกลงตามเนี้ยคือเราแคปไปหมดแล้ว แต่ว่าตอนนั้นอะวันที่กดอะตอนเช้าอะร้านเขายังไม่หายไปนะคือ Twitter ยังไม่ได้แบบ ลบ account ไลน์ยังไม่ได้หายไปนะแต่ว่าพอประมาณ2ชั่วโมงก่อนกดอะเราทักไปหาเขาอะ มันเกิดแบบไม่สามารถส่งข้อความได้ทุกคนใช่ ทีนี้เราก็เลยรู้ว่า โดนโกงแล้วค่ะ ก็คือหลังจากที่รู้ว่าโดนโกงนะคะ เราทำยังไงต่อ เริ่มแรกก็คือแบบเราจะบอกทุกคนเลยนะว่า <laughs> อย่างแรกคือความรู้สึกเราตอนนั้นอะในวันนั้นนะมันพังมาก มันรู้สึกแย่มากแบบเรารู้สึกว่าเราอะไว้ใจเขานะ เราไว้ใจเขาอะแล้วแบบเราโดนโกงอะมันรู้สึกแย่จริงๆนะ ประกอบกับ เงินค่าบัตรที่เราโอนไปเขากดบัตรนั้นอะ มันเป็นบัตร VIP ทุกคน <laughs> คือคุณเข้าใจคำว่าบัตร VIP ของ Blackpink ไหม นั่นแหละ มันแพงมาก วันนั้นวันที่เรารู้สึกแย่แล้วแบบความรู้สึกเรามันพังมาก แต่ว่า เราก็แบบจัดการความรู้สึกตัวเองนะ แล้วก็แบบเฮ้ยเราอะต้องสู้ดิ เราต้องฮึดสิ เราก็แบบ โอเค เราก็ ตัดสินใจว่าโอเคฉันจะแจ้งตำรวจ เราก็เลย search Google ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เริ่มแรกก็คือเราต้องเอาข้อมูลทุกอย่างที่เรามีอะนะ แชทหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเอาไปปริ้นใส่กระดาษ คือด้วยความที่เราอะมีนิสัยส่วนตัวแบบเราอะ จะซื้อของหรือว่าจะทำอะไรเราจะแคปทุกอย่างเป็นหลักฐานไปหมด คือมันเป็นนิสัยส่วนตัวจริงๆนะ แล้วประกอบกับวันนั้นอะพอรู้ว่าแบบเอ้ยมีเขาจะโดนโกงแหละ เราก็ไปแคปไว้ใช่ไหม แล้วเราอะก็เลยเอาข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนั้นอะไปใส่กระดาษ A4 คือแบบ มันเป็น feel ที่เจ็บปวดมากทุกคน แบบเราโดนโกงแล้วแต่เราต้องเอาข้อมูลที่เราโดนโกงอะแชททุกอย่างอะไปเรียงลำดับแล้วก็ นั่นแหละ มันเจ็บปวดมาก หลังจากที่เราปริ้นหลักฐานทั้งหมดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะนำหลักฐานทั้งหมดที่เรามีเนี่ยไปที่สถานีตำรวจเพื่อที่จะแจ้งความบันทึกประจำวันนะคะ ให้เขาออกใบอายัดธนาคารของผู้ร้าย แล้วก็แจ้งความดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ พอเราได้ใบ อายัดมาแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ธนาคาร ของแบบผู้ร้าย อย่างเช่นของเราเนี่ยเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ เราก็นำไอใบอายัดเนี่ยไปที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด เพื่อที่จะเขาอายัดธนาคารให้ ก็คือธนาคารผู้ร้ายก็คือตอนนั้นก็คือจะใช้ไม่ได้แล้ว ทีนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะต้องการแบบพวกข้อมูลของผู้ร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็จะจากธนาคารนี่แหละ แต่ว่าเขาอ่ะจะต้อง เอาข้อมูลเนี้ยจากธนาคารแบบที่คนร้ายไปเปิดบัญชีไว้ ซึ่งนี่แหละทำให้ ระยะเวลาของคดีเนี่ยมันกว้างขึ้น ก็คือเราทำได้แค่รอต่อไป คำถามก็คือทำไงให้ได้เงินคืนนะคะ ก็คือไปแจ้งความ ไปแจ้งความ จริงๆเราจะบอกทุกคนนะ จุดพลิกของเรื่องนี้ก็คือเริ่มแรกคือการไปแจ้งความนะสำหรับเพื่อนบางคนนะที่โดนโกงหรือว่ามีประสบการณ์แบบเราแต่ว่าไม่ไปแจ้งความอ่ะ ก็คือเหมือนเราแบบให้เงินเขาไปฟรีๆเลยนะ แบบเขาไม่มีคดีอะไรติดตัวเลยนะจริงๆทุกคน เราจะบอกทุกคนนะถึงวันนั้นจะเป็นวันที่แย่มาก เราคิดว่าควรที่จะไปแจ้งความนะคะ นั่นแหละ เริ่มแรกก็คือเราไปแจ้งความ พอเราไปแจ้งความแล้วเราอ่ะ นำใบแจ้งความขออายัดนั่นอะไปอายัดธนาคารของคนร้ายได้ทันอะถ้าเราทำเร็วอะเงินในธนาคารนั้นอาจจะเหลืออยู่นะคะ มันทำให้ เรามีโอกาสมากขึ้นที่เราจะได้เงินคืนนะคะ ทีนี้ด้วยความที่เราอ่ะต้องรอนานๆใช่ไหม ไอระยะทางที่ระยะเวลาที่เราต้องรอนานๆนี่แหละมันทำให้ใครหลายๆคนล้มเลิกที่จะไปไม่ตามนะคะแต่จริงๆอ่ะคือมันไม่ใช่กับเราเราตามแบบตำรวจตลอดแบบว่าเดือนนึงโทรทุกเดือนเลยแล้วเราอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะดีนะที่เราอ่ะได้ตำรวจดี แถวบ้านเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยตำรวจเขาช่วยเหลือเรานะเขาประสานงานเขาแบบ เอาเรื่องเราไปขึ้นศาลไปเรียกหมายจับไปเรียกหมายเรียกก็คือแบบเขาประสานงานให้เราคอยอัปเดตเราตลอด เราถึงได้เงินคืนค่ะเรื่องนี้ต้อง ปรบมือให้กับ ตำรวจที่เราไปแจ้งความด้วยนะคะแบบ เขาแบบ ไฟมากที่จะทำให้เราได้เงินคืน ส่วนตัวนะเราคิดว่าจุดพลิกของทุกคดีอ่ะคือคนดำเนินการของเรานะคะจริงๆคนดำเนินการคดีของเราเนี่ยคือจุดพลิกสำคัญจริงๆเราอ่ะได้เงินคืนแล้วนะ ก็คือคดีนี้เราได้เงินคืนทุกคนเราดีใจมากจริงๆแต่ว่า คนอื่นที่เขาโดนโกงเหมือนเราแล้วเรามารู้ทีหลังเขายังไม่ได้เลยเพราะว่าอาจจะเพราะว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันมี การดำเนินงานระยะเวลาที่ไม่เท่ากันนะคะแต่ว่าฝั่งเรานะเราโชคดีที่เราได้เจอตำรวจที่ดีนะคะ แล้วก็นั่นแหละเราก็เลยได้เงินคืนในที่สุดค่ะเย้ สำหรับวิธีการป้องกันเพื่อจะไม่ให้ตัวเองโดนโกงนะคะวิธีแรกง่ายๆก็คือเราเนี่ยนำชื่อของชื่อบัญชีที่เขาส่งมาที่เราจะโอนตังให้เขาเอาไป search ในเว็บไซต์หาชื่อของคนร้ายก่อนนะคะซึ่งสมัยนี้มีหลายเว็บไซต์มากนะทุกคนแล้วแบบว่ามันก็ช่วยเราได้เยอะถึงอย่างเราเราก็ search นะเราเอาชื่อที่เราจะโอนไป search ก่อนแล้วรู้สึกว่าอ้าวมันเขาไม่มีคดีแต่เราก็ยังโดนถูกไหมแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเกิดบางคนที่เขาโชคดีแบบว่าเขาไป search แล้วเขาเจอเลยเราก็จะโอเคเราไม่หลงกลแล้วแบบนี้มันจะดีกว่านะคะอย่างน้อยก็เป็นการ save หนึ่งขั้นนะคะก่อนที่เราจะโอนเงินไปให้เขานะคะอย่างที่สองนะคะคือการตรวจเช็คความเคลื่อนไหวของแพลตฟอร์มที่เราไปดูแบบ เขาเปิดร้านมาแล้วกี่เดือนเขามีการอัปเดตไหมมีรีวิวไหมมีคนเข้ามาดูไหมอะไรแบบนี้ค่ะแบบเราควรที่จะเช็คให้ละเอียด แล้วก็ดูดีๆนะคะแต่เราก็แบบเราก็ตอบไม่ได้เนาะเพราะว่าอย่างเรา เราก็ยังโดนเลยค่ะทุกคนถึงจะมีการอัปเดตเยอะบ่อยๆใช่นั่นแหละแต่ว่าก็ ดูดีๆนะคะทุกคน <laughs> อย่างที่สามก็คือการที่เราต้องระวังตัวเองไว้ก่อนเราก็พยายามเก็บข้อมูลพยายามแคปทุกอย่างไว้นะคะไม่ว่าเราจะซื้ออะไรเล็กน้อยก็คือควรที่จะเก็บไว้นะคะเก็บไว้ก่อนชื่อร้านแชท หน้าโปรไฟล์อะไรก็ตามเก็บไว้ก่อนค่ะ เก็บไว้ เอาไว้เราได้ของก่อนแล้วค่อยลบก็ได้ค่ะ จริงๆ อย่างที่4นะคะ คือสำหรับเพื่อนๆที่โดนโกงไปแล้วเหมือนเรานะคะ ก็คือสมัยนี้มันมีการพัฒนามากขึ้นแล้วนะทุกคน คือมันมีเบอร์โทรค่ะ นี่ที่เราจะโทรไปอายัดบัญชีธนาคารของผู้ร้ายได้เร็วขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกขึ้น แล้วก็มีความหวังที่จะได้เงินที่เราโอนไปที่เขาหลอกเนี่ยได้เร็วขึ้นนะคะ ก็มันสะดวกนะทุกคนแบบในวันที่แบบจิตใจเราพังเราต้องกู้ร่างตัวเองไปสอนอแล้วก็ไปธนาคารอีกนะคะ ก็คือถ้าเรามีสิ่งนี้มันก็จะเร็วขึ้นเนาะแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ ก็ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คืออยากที่จะให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ที่โดนโกงเหมือนเรารู้ว่าอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการซื้อของหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็คืออย่าโทษตัวเองนะคะ เราต้อง ฮึบสู้นะคะฮึบสู้ถึงบางคนที่จะเลือกไม่ไปแจ้งความอาจจะเพราะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่ว่าเราจะบอกทุกคนว่าแบบอย่าโทษตัวเองเลยจริงๆในวันที่เรารู้สึกแย่มันรู้สึกแย่จริงๆนะแบบเราโทษตัวเองทุกอย่างเลย จริงๆเราผ่านวันนี้มาได้เรารู้สึกดีใจนะเราจริงๆเราอะ move on ก่อนที่เราจะได้เงินคืนซะอีก คือนั่นแหละ อย่าโทษตัวเองค่ะ บอกตัวเองสู้ๆแล้วก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ ครั้งหน้าเราจะได้ดีขึ้นไม่ผิดพลาดอีก สู้ๆนะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะเราก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาฟังการแชร์ประสบการณ์ของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ประสบการณ์ที่เผื่อวันหนึ่งตัวเองเจอ หรือว่าเกิดข้อผิดพลาดคนรอบตัวเนี่ยเจอก็จะได้แนะนำแล้วก็นำไปปรับใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย